สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับเมื่อนี้ครับป่นปลาเข็งใส่แมงดาครับ
ผักจ้าผักหลายๆผักลวกผักสด เก็บยกกระถางจ้า คมลงจักหน่อย <laughs> มาเด้อกินข้าวนำกันจ้าเช้านี้แซ่บๆป่นปลาจ้าอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ
มาครับบอกแล้วครับ จัดการ
เงา
ครับ ป่นปลาเข็งใส่แมงดาหอมๆเลยครับ
ผักเอิ่ม อยู่ขอให้นะ จกขอให้กันเอาเนาะ
ผักซี่กินปลูกไว้จะกินเองครับ สะเดา เพิ่นว่าผักสะเดากินกับหยังก็แซ่บว่าซั่นผมสิกินกับป่นปลาเข็งใส่แมงดานี่แหละมันแซ่บบ่
ละจาน
สะเดาทวายว่าซั่นครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ หนัก
กินซ้ำนี่ก็แซ่บดอกพี่น้อง ป่นปลาเค็ง ใส่แมงดาหอมๆแล้วก็ลวกผัก กินนำกันเด้อจ้า ทำยังไง
มันละบ่ขมมันก็แซ่บคือเพิ่นว่าอีหลี
เมื่อหนึ่งปั่นเขา
พอดีเด้อครับผักกระเดามันก็ป่นปลาเข็ง หอมแมงดาบัดนี้
แซ่บผักกระเดา ยังอยู่ ทำเขายังไง อืม
นี่เด้อ สายบัวอ่อนๆนี่ ฝากนี่เด้อครับมักกะไลถือใจกระแช่ อย่าขามโฆษณาเด้อครับผมก็ได้เป็นกำลังใจให้ ผู้ทำคลิปนะครับ
ช่องร้านเจริญกรนะเจ้า เจริญกรขอนแก่น เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆไม่พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันจ้า เฮ็ดคลิปไทยในครัวเรือนเขานี่แหละ
อืม
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดกินข้าว คันมีงานก็ลงคลิปเฮ็ดงานไปนะจ้า
ครับ
ฝากพ่อแม่พี่น้องรับชมหน่อยเด้อ
ผมก็สายสร้างน้ำเป็นสร้างซ่อมครับ
คันงานเข้ามาอีกใต้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกัน ฝากกดติดตามฝากกด ซับสไครบ์ให้น้ำเด้อจ้า ฝากช่องแม่อ้วนพากินน้ำเด้อจ้า ช่องแม่อ้วนพากิน จ้า
เข้าไปเบิ่งได้ครับ ก็จะมีหลายอย่างให้เบิ่งอยู่ครับในช่องแม่อ้วนพากินนั่นแหละ
เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวจ้า ปะปนกันไป ผักอันนี้เขาก็ปลูกเอาจ้ะปลูกใส่กระถางหน้าบ้านก็พอได้เก็บกิน
อืม
ข้าวแซ่บๆน้ำกันจ้า กับป่นกับแจ่ว ก็แซ่บเนาะพี่น้อง ผักสะเดา กินกับหยังก็แซ่บว่าตะลวก
อืม
จ้า สายบัวกับหวาน แซ่บคัก อือหือ อืม อืม กับป่นปลา ลวกผักซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว
ครับผม ปลูกไว้หน้าบ้านครับ ปลูกใต้กระถางไว้ หอมมึงนะแซ่บ
อืมอิ่มแล้วที่นี่พี่น้องเอ้ย คนเราก็กินได้ซ้ำอิ่มแล้วเนาะ อือหือ อืมพอ อิ่มตลอด อิ่มแล้วพี่น้องกินบ่หมด เฮาก็กินได้ซ้ำอิ่มแล้วเนาะ อืม
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า